สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมา ทำการ ทดลองดูพฤติกรรมของสัตว์นะครับ โดยสัตว์ทดลองของเราจะเป็นปลากัดนะครับ ผลออกมาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ครับเราก็จะมาดูกันว่าพฤติกรรมของปลากัดเมื่ออยู่ตัวเดียวจะเป็นยังไงนะครับ นี่คือจะมีที่กั้นครับ แล้วเราจะดึงที่กั้นออก ตอนนี้ก็ปลากัดยังจะไม่เห็นกันครับ จะสังเกตได้ว่าจะว่ายไปมาอย่างช้าๆนะครับ บริเวณกลางตู้หรือผิวตู้ มีการเปลี่ยนสีเล็กน้อย แต่ว่าสียังไม่สดมาก ไม่มีการกางครีบหรือแผ่เหงือกนะครับ หายใจตามปกติลอยตัวใกล้ผิวน้ำครับ ยังไม่มีท่าทางก้าวร้าวครับผม ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพฤติกรรมของปลากัดนะครับ เมื่อเห็นคู่แข่งที่อยู่อีกตู้นะครับปลากัดทั้งสองจะเริ่มเข้ามาใกล้กระจกทันทีครับลำตัวจะมีสีเข้มและสดจัดครับ โดยเฉพาะส่วนหัวและส่วนครีบครับ สังเกตได้ว่า ปลากัดนะครับจะกางครีบกางเหงือกเต็มที่เพื่อข่มขู่คู่แข่ง มี การว่ายน้ำเร็ววนรอบบริเวณนะครับ บริเวณกระจก มีการอ้าปากและส่ายหัวต่อหน้าอีกฝั่งครับ บางครั้งก็เอาหัวเนี่ยไปกระแทกกระจกแรงๆเหมือนพยายามกัดครับ พฤติกรรมนี้จะคงอยู่ประมาณ 5-10 นาทีก่อนจะเริ่มสงบลงครับผม ก็สำหรับตัวอย่างของปลากัดทั้งสองตัวในคลิปนี้อาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกคลิปหนึ่งครับ เพราะว่ามีตัวอย่างทดลองอีกชุดหนึ่งครับผม เดี๋ยวเรามาดู กันเลยดีกว่า ครับผมเดี๋ยวเรามาดูแบบแผนการตอบสนองเมื่อปลากัดพบปลากัดอีกตัวครับในตู้นี้ครับในอีกชุดการทดลองหนึ่งครับ เมื่อเปิดกระจกครับปลากัดจะแสดงพฤติกรรมตอบสนองแบบป้องกันอาณาเขตครับคือรีบเข้ามาประชิดพื้นที่กั้นแผ่เหงือกเต็มที่ แล้วก็ครีบครับผมพร้อมจะเปลี่ยนสีให้เข้มขึ้น แสดงถึงการข่มขู่คู่แข่ง ทั้งสองตัวครับตอบสนองลักษณะคล้ายกัน แต่ตัวที่แข็งแรงกว่าหรือใหญ่กว่าจะกางครีบและแผ่เหงือกได้นานกว่าอีกตัวมักถอยห่าง หรือว่าหลบไปครับผม การเปรียบเทียบความรุนแรงของความก้าวร้าวครับปลากัดทั้งสองตัวครับมีความรุนแรงใกล้เคียงกันในช่วงแรก เมื่อเวลาผ่านไปประมาณ 5 นาทีตัวที่อ่อนแอกว่าจะเริ่มว่ายหลบ หรือสีซีดลง ส่วนตัวที่แข็งแรงกว่าจะยังคงแผ่เหงือกและขู่ต่อ ความรุนแรงของความก้าวร้าวไม่เท่ากันครับขึ้นอยู่กับสุขภาพอายุ และความคุ้นชินของปลาครับผม สรุปภาพรวมของพฤติกรรมปลากัดครับ ตัวผู้จะเป็นปลาที่มีนิสัยหวงอาณาเขต เมื่ออยู่ลำพังจะมีพฤติกรรมสงบ แต่เมื่อพบคู่แข่งจะมีการเปลี่ยนสี กางครีบ แผ่เหงือก และแสดงอาการขู่ทันที ความรุนแรงแตกต่างกันไปตามแต่ละตัว หลังจากข่มขู่สักระยะ ถ้าไม่มีการสัมผัสโดยตรงจะค่อยๆสงบลงครับผม